หนุ่มไปหาปลากลับได้รถตำรวจคาดเป็นการอำพรางคดี ที่คลองชัยนาทป่าสักพื้นที่หมู่ 5 ตำบลเสือโฮก อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทพบรถเก๋งนิสสันซันนี่สีบรอนซ์กำลังถูกยกขึ้นจากน้ำอย่างทุลักทุเล เนื่องจากน้ำไหล โดยภายในรถไม่พบคนขับ แผ่นป้ายทะเบียนถูกลอกออก แต่พบป้ายวงกลมต่อภาษีติดอยู่กระจกหน้ารถปรากฏทะเบียนกไก่ททหาร 7314 ชลบุรี กระโปรงหน้ารถมีรอยยุบตรงกลาง กระจกด้านข้างคนขับมีรอยแตกเป็นวงกลมคล้ายชนของแข็ง กันชนหน้าและหลังหลุด แต่พบว่านำไปใส่ไว้ในตัวเก๋งกระจกข้างรถถูกเปิดออกทุกบานเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่ารถคันนี้อาจก่อเหตุแล้วนำมาซ่อนเพื่ออำพรางคดี โดยทางด้านของนายสิริศักดิ์เกษีสังหรือโอ๊ตอายุ 19 ปี เป็นคนหาปลาและเป็นคนที่มาพบรถคันดังกล่าวจมน้ำเล่าว่าช่วงหัวค่ำตนเองกำลังลงหาปลารู้สึกว่าตะข่ายติดอะไรบางอย่าง พอยกข่ายขึ้นมาแล้วลงไปดูในน้ำเจอกับวัตถุลักษณะคล้ายกับรถเก๋งจมน้ำอยู่ทั้งคัน จึงได้มีการแจ้งไปยังผู้ใหญ่บ้านให้มาดูให้แน่ใจ จากนั้นผู้ใหญ่บ้านได้มีการโทรแจ้งทางด้านของเจ้าที่ตำรวจตนเองหาปลาบริเวณนี้ทุกวัน เมื่อเช้านี้ยังไม่มีรถอยู่ตรงนี้ เพิ่งมาเจอตอนเย็น ปกติแถวนี้ไม่มีรถผ่านมา เพราะว่าเป็นป่ารกอยู่ห่างจากหมู่บ้านถึง 1 กิโลเมตร จากการตรวจสอบพบว่าเมื่อคืนวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา มีอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ถูกเฉี่ยวชนกับรถไม่ทราบชนิด บริเวณใกล้กับวัดจันทนาราม ตำบลห้วยกด อำเภอสังขบุรี จังหวัดชัยนาท แล้วหลบหนี มีผู้เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ 1 คนเป็นชาย ตำรวจอยู่ระหว่างการสืบสวนหาความเชื่อมโยงว่าเกี่ยวข้องกับรถเก๋งคันนี้หรือไม่ โดยจุดเกิดเหตุอยู่ห่างจากจุดที่พบรถจมน้ำประมาณ 30 กิโลเมตร